ครับ สวัสดีครับ ในบทนี้จะมากล่าวเกี่ยวกับเรื่องของ File Place นั่นเองนะครับ ในการใช้งานโปรแกรมรูปภาพเพื่อที่จะสร้างงานชิ้นงานนะครับ โดยเฉพาะแบนเนอร์เนี่ยใน Photoshop จำเป็นต้องมีการใช้ไฟล์ปริมาณมากหลาย ๆ ไฟล์เข้ามาประกอบ เพื่อให้เป็นชิ้นงานที่สมบูรณ์นะครับ การที่เราจะเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วก็ทำการ Open เลือกทั้งหมด คัดลอกแล้วก็วางนั้นดูอาจจะไม่ค่อยสะดวกนักนะครับ Photoshop ก็มีฟีเจอร์ที่สำคัญตัวหนึ่งชื่อว่า File Place หรือการวางไฟล์นั่นเอง ซึ่งจะมีประโยชน์ในการทำงานที่มีความซับซ้อนมากๆนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับก่อนอื่นนะครับ ถ้าเราผมต้องการสร้างแบนเนอร์สักชิ้นหนึ่ง ผมก็จะใช้คำสั่ง File New ขึ้นมานะครับ ไปที่ในส่วนของเว็บนะครับ ความกว้าง 800คูณ600 72 พิกเซลนะครับ โหมดสีเป็น RGB 8 บิต แล้วก็สีขาว อันนี้จะเหมาะสำหรับการทำแบนเนอร์นั่นเองดับเบิลคลิกที่เครื่องมือ Zoom Tool นะครับ เพื่อที่จะขยาย 100% นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้คำสั่ง File Place นะครับในที่นี้ผมก็จะเลือกพื้น background มาวางนะครับ ลักษณะของ File Place เมื่อวางไปแล้วก็จะเป็นกากบาทนะถ้าเราคิดว่าเราวางผิดไฟล์แล้วไม่ชอบใจก็ให้กด Escape นะครับ เขาก็ยกเลิกคำสั่งนี้ให้ อีกครั้งนึงนะครับ File Place ใน Photoshop นั้นไม่มีshortcut นั่นเอง ก็เราจะต้องเลือกใช้ File Place จากเมนูไฟล์นะฮะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเลือกไฟล์ที่ต้องการ หลังจากนั้นก็ทำการดับเบิลคลิกในพื้นที่รูปภาพนะครับ เพื่อให้กากบาทนั้นหายไป สังเกตนะครับว่าที่ตามแนวนั้นจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ไอคอน Smart Object ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขไฟล์ตัวนั้นโดยเฉพาะได้นะฮะก็จะแยกออกไปนะครับ อย่างเช่นถ้าเราดับเบิลคลิกแล้วโอเค รูปภาพก็จะถูกเปิดออกมาแยกต่างหากนะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเซฟก็จะกลับแล้วปิดนะฮะก็จะกลับเข้าสู่ภาพที่เรานำมาใช้งานนั่นเอง นี่ลักษณะของ Smart Objects นั่นเอง มีทั้งข้อดีและข้อเสียบางครั้งอาจจะทำงานกับบางคำสั่งไม่ได้เช่นกันนะครับเอาละครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากจะวางวัตถุอีก ผมก็ใช้ File Place อีกนะฮะอย่างเช่นในที่นี้ก็คือจะวางตุ๊กตาตัวหนึ่งนะครับ ก็วางลงไปนะฮะหลังจากนั้นตรงนี้เราก็กด Shift นะครับ เพื่อย่อขนาดตามต้องการ วางเคอร์เซอร์ไว้ในรูปนะครับ ไม่ให้โดนปุ่มหนึ่งปุ่มใดนะฮะปุ่มนี้เป็นปุ่มการย้ายจุดหมุนนะครับ ให้วางที่บริเวณภาพตรงนี้ แล้วก็ทำการลาก ถ้าภาพนี้ขนาดใหญ่มากๆนะครับ ให้กด Shift และ Alternate ก็จะย่อเข้าสู่จุดศูนย์กลางทำให้ย่อภาพได้เร็วมากยิ่งขึ้น เมื่อได้ที่แล้วก็ดับเบิลคลิก ถ้าภาพเล็กมากเกินไปหาพื้นที่ดับเบิลคลิกไม่ได้ก็ให้กดคีย์บอร์ด Enter ได้ครับ ก็จะเป็นการสิ้นสุด หลังจากนั้นก็ใช้เครื่องมือ Move ในการย้าย นะครับ แต่ถ้าเราต้องการใช้งานเราอาจจะต้องใช้คำสั่ง File Open นะฮะถ้าเราไม่ใช้ File Place ยกตัวอย่างเช่นผมเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นเราต้องไปที่ Edit ที่เมนู Select All ก่อนนะครับ Ctrl A แล้วก็ Edit Copy จากนั้นก็จะมาที่ไฟล์ของเรา แล้วก็เลือก Edit Place นะ ซึ่งเราก็จะได้ไฟล์ขึ้นมานะครับจะสังเกตว่าใน thumbnail ก็จะไม่มีลักษณะของ Smart Object เกิดขึ้นนะครับ กด Ctrl T กด Shift กับ Alternate แล้วก็ย่อลง Shift เพื่อรักษาอัตราส่วน Alternate ก็คือจะย่อจากจุดศูนย์กลางเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการดับเบิลคลิก ถ้าต้องการกลับภาพก็ไปที่ Edit Transform แล้วก็ Flip Horizontal ก็จะเป็นการกลับภาพในแนวนอนนะครับ อาจจะกด Ctrl T ที่ Transform แล้วก็ย่อนิดหนึ่ง ดับเบิลคลิก เช่นนี้ก็ได้นะครับนั่นเองทีนี้มาดูข้อจำกัดนะครับ ในการใช้ File Place นั้นอาจจะสะดวกรวดเร็ว แต่ก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือบางคำสั่งทำงานไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นผมไม่ต้องการที่จะขยายภาพตัวนี้ แต่ผมอยากได้พื้นที่เต็มเลย ผมก็ทำการเกลี่ยให้มันค่อยๆจางหายไปนะครับ คลิกที่ Layer Background ของเรานะครับ คลิก Add Layer Mask หลังจากนั้นก็ไปที่ Gradient Tool นะครับ กดแช่แล้วลากลงนะฮะหรือให้พอดีนะก็จะหายไปลักษณะก็จะจางหายไปนั่นเองอาจจะลากให้ห่างอีกหน่อยนะครับก็จะเรียบขึ้นเช่นนี้ก็ได้นะครับ กดชิปไว้เพื่อให้เป็นเส้นตรงก็ได้นะครับเอาละทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะรวมนะไม่อยากจะเก็บ layer mask เนี่ยไว้ เราก็จะไม่สามารถที่จะคลิกขวาแล้วก็เลือกเป็น Apply Layer Mask ได้นะเนื่องจากยังเป็น Smart Object วิธีการก็คือยกเลิกความเป็น Smart Object ซะนะครับ ให้คลิกขวาที่พื้นที่ว่างนะครับถ้าคลิกที่นี่ก็จะมองไม่เห็นนะครับมาคลิกขวาตรงที่ว่าง แล้วไปที่ Rasterize Layer ครับ Smart Object ก็จะหายไป หลังจากนั้นก็จะสามารถคลิกขวาที่ thumbnail ของ Layer Mask แล้วก็ Apply Layer Mask ได้ ภาพก็จะถูกลบไป Layer Mask ก็จะถูกลบหายไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราจะเกลี่ยด้านบนอีกก็ Add Layer Mask ขึ้นมาอีก แล้วก็ไล่เกลี่ยด้านบนนะครับ กดชิปไว้เพื่อให้เป็นเส้นตรงนะครับ เราก็จะได้ภาพที่กลืนจางหายไป หรือจะลากให้ไกลอีกนะครับ ภาพก็จะนิ่มนวลมากขึ้นนะครับ สังเกตว่าอย่าให้เห็นขอบ หลังจากนั้นก็คลิกขวาแล้วก็ Apply Layer Mask เราก็จะได้ภาพที่มีการประสานรวมกันเข้ากับตัว background นั่นเองนะครับ นี่ก็คือ ประโยชน์ของ File Place แล้วก็การแก้ปัญหา คำสั่ง File Place นั่นเองครับ